สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทรายกำลังดูเพลี้ยจักจั่นฝอยกับเพลี้ยไก่แจ้ที่เป็นปัญหาแมลงศัตรูในช่วงที่ทุเรียนมีการแตกใบอ่อนสำหรับวิธีการป้องกันกำจัดเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์สุเทพกันนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ทรายมี คำถามอยากมาขอความรู้อาจารย์นิดนึงค่ะช่วงนี้ทุเรียนแตกใบอ่อนจะเจอปัญหากับเพลี้ยจักจั่นฝอยแล้วก็เพลี้ยไก่แจ้เยอะมากเราต้องป้องกันกำจัดยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาพูดถึงรายละเอียดของตัวแมลงสองตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แมลงสองตัวเนี้มันเป็นแมลงปากดูดนะครับก็คืออยู่ในอันดับ โฮมอปเทอร่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาได้เปลี่ยน มาเป็นอันดับเฮมิปเทอร่าแล้วนะครับซึ่งแมลงปากดูดในอันดับนี้ก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นในตระกูลของเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยกระโดดนะครับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยหอย แล้วก็เพลี้ยไก่แจ้หรือกลุ่มพวกมวลต่างๆนะครับ ซึ่งตัว เพลี้ยไก่แจ้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ ระบาดทุกครั้งที่มีการ แตกใบอ่อน ก็จะพบพอใบเริ่มกลางออกมาเนี่ยนะเพลี้ยไก่แจ้ก็จะมาวางไข่ไว้ซึ่งลักษณะของ กลุ่มไข่ของเพลี้ยไก่แจ้ก็จะเป็นเราจะเห็นที่บริเวณหน้าใบเป็นจ้ำสีเหลืองๆนะ ถ้าเกิดมาดูใต้ท้องใบเนี่ยจะเป็นจ้ำสีออกน้ำตาลน้ำตาล นะครับซึ่งถ้าเห็นตัวไข่เนี่ยนะครับจะใช้เวลาอีกประมาณ 3-5 วันก็จะฟักเป็นตัวอ่อน ซึ่งตัวอ่อนมีขนาดเล็กมากหลังจากนั้นก็จะมีการลอกคราบโตขึ้นพอลอกคราบโตขึ้นก็จะเริ่มสร้างเส้นแป้ง ด้านข้างลำตัว นะแต่ส่วนมากเราจะเห็นที่มากที่สุดก็คือส่วนบริเวณส่วนท้ายที่เป็น
เหมือนหาง
ขาวๆนะฮะ
ค่ะ
เวลาเดินไปเดินมาก็จะคล้ายๆกับไก่แจ้ นะก็เลยเรียกชื่อสามัญว่าเพี้ยไก่แจ้ หน้าตาของ เพลี้ยไก่แจ้ให้สังเกตที่ส่วนหัวเขาเขาจะมีหนวด นะสองข้าง เส้นยาวชี้ขึ้นมาชัดเจนเลยแล้วก็เดินไปเดินมาเร็วนะครับพอดูดกินปุ๊บก็จะถ่ายออกมาซึ่งมูลของเขาเนี่ยจะเป็นหยดใสๆเล็กๆนะครับถ้าส่องด้วยแว่นขยายเนี่ยจะเป็นเม็ดกลมๆบางคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นไข่หนอน
ชี้ขึ้นมา ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ย มันจะเป็น
คือมูลนะคะ
มูลน้ำหวานนะ พอมูลน้ำหวาน มาที่อยู่ที่ใบเนี่ยก็จะเกิดอาการราดำเข้าแทรกได้ นะการทำลายถ้ารุนแรงใบก็จะบิดเบี้ยวเสียรูปทรงนะแล้วก็จะหลุดร่วงนะอีกอันหนึ่งก็คือเพลี้ยไก่แจ้ถ้าเป็นตัวเต็มวัยนะมันก็จะเป็นตัวเขียวๆนะครับแต่บางคนอาจจะสับสนเพราะว่าเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยก็เขียวเหมือนกัน แต่ว่า
เราแยกยังไง
ส่วนจักจั่นฝอยเนี่ยครับก็เป็นแมลงปากดูดอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับก็มีการวางไข่ที่ใบเหมือนกันพอฟักเป็นตัวอ่อนแล้วเนี่ยก็จะดูดกินเช่นเดียวกันแต่การดูดกินของเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยเขาจะปล่อย สารพิษนะซึ่งเป็น toxin ทำให้เกิดพิษกับใบพืชทำให้ใบพืชเนี่ยอาการก็คือขอบใบก็จะม้วนเข้ามาหากันสองข้างฝั่ง แล้วก็ใบก็จะเริ่มไหม้ตามขอบใบ ถ้าทำลายรุนแรงใบก็จะหลุดร่วงไปตั้งแต่ใบยอดลงมาเรื่อยๆจนเหลืออาการที่เรียกว่าเคยรู้จักไหมครับ อาการก้านธูป
เหมือนก้านธูป
อาการก้านธูป
ชี้เนี่ยอย่างพ่นไม่ถึงยอดๆใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นส่วนมากจะเป็นบริเวณยอดสูงๆซึ่ง
มันก็สูงๆใช่
อาจจะมีการพ่นสารไม่ทั่วถึงนะก็จะพบว่าอาการก้านธูปเยอะซึ่งอาการก้านธูปเนี่ยนอกจากเกิดจากตัวจักจั่นฝอยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รอยแผลนะของตัวแมลงต่างๆอาจจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยจักจั่นฝอยพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องทางเข้าทำลายของเชื้อราได้ทำให้เกิดโรคกิ่งแห้งตามมา
อืม
ซึ่งโรคกิ่งแห้งก็มีเชื้อราอยู่หลากหลายชนิดนะรวมทั้งพวกฟิวซาเรียม ที่พบได้ในทุเรียนนะครับส่วนตัวจักจั่นฝอยตัวเต็มวัยนะครับเราจะเห็นว่ามีสีเขียวเหมือนกันแต่ไม่มีหนวด นะแต่ข้อสังเกตก็คือด้านท้ายตรงปีกนะด้านท้ายจะเห็นเป็นจุดดำๆ2จุดนะข้างละจุด
ค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นตัวเต็มวัยของเพลี้ยจักจั่นฝอย